เดี๋ยวก่อนครับ ให้ผมลงไปส่งไหม
ไม่ต้องหรอกค่ะ ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด ไม่มีเหตุผลอะไรที่ฉันจะต้องกลัวเขา ขอบคุณอีกครั้งนะคะ สำหรับทุกอย่างในวันนี้
เราคงจะได้เจอกันอีก เรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ไม่คิดจะโทรบอกกันหน่อยเหรอ ว่าไปไหน ไปกับใคร
แล้วคุณล่ะ ไม่คิดจะขอโทษฉันหน่อยเหรอ
ขอโทษที่คุณหายไปกับผู้ชายทั้งวันอย่างนี้เหรอ
แล้วไง ฉันจะไปไหนมาไหนกับใคร มันก็เป็นสิทธิ์ส่วนตัวของฉัน ก็เหมือนกับโทรศัพท์เครื่องนี้ไง คุณไม่มีสิทธิ์ละเมิดสิทธิส่วนตัวของใครทั้งนั้น
ก็พฤติกรรมคุณมันน่าสงสัยนี่ ทำตัวให้ดีกว่านี้ ให้สมกับเป็นสะใภ้ของตระกูลเราหน่อยได้ไหม
ตรงไหนเหรอ ฉันไม่เหมาะตรงไหน ถึงฉันจะเป็นแฟนเก่าของหมอ แต่คนที่เคยเป็นแฟนกันเนี่ยก็สามารถพูดคุยกันได้ในฐานะคนที่รู้จักกัน ใจกว้างหน่อยสิ นี่มันสมัยไหนแล้วคุณ
มันจะสมัยไหนมันก็เหมือนกัน พี่ทิวเพิ่งตายไปได้ไม่เท่าไหร่ นี่คุณก็เตรียมตัวหาสามีใหม่แล้วเหรอ คุณเป็นผู้หญิงประเภทไหนกันแน่
ถึงฉันจะความจำเสื่อม แต่ศีลธรรมของฉันไม่เสื่อม อย่าพูดดูถูกฉันแบบนี้อีก
คนอื่นพูดไม่ดีถึงคุณ ผมไม่เคยปักใจเชื่อ แต่ยิ่งนับวันยิ่งรู้จัก ยิ่งทำให้ผมได้เห็น ว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ใจดำมาก ถ้าพี่ทิวไม่ฝากฝังคุณไว้แล้วก็ ผมลากคุณเข้าคุกเดี๋ยวนี้เลย เพราะคุณแสดงให้เห็นว่า คุณไม่มีเยื่อใยกับพี่ชายผมเลย คุณมันไม่มีค่าพอให้ผมต้องติดตามอีกแล้ว
ความทรงจำที่เลือนที่ลางเดินอยู่บนทางเหมือนไม่มีตัวตน ชีวิตช่างสับช่างสนเหมือนฉันไม่เคยพบเจอ วันเวลาที่นำหนทางเรื่องหนึ่งในนั้นนั่นก็คือเรื่องเธอ ฉันนั้นไม่อาจเสนอบังคับให้ใจเชื่อฟัง ยิ่งห้ามใจแค่ไหนไม่ให้หวั่นไหวหัวใจก็ดื้อก็รั้นใกล้ก็มีอากาศ
ฉันผูกพันกับผู้ชายสองคนนี้จริงๆเหรอ
ใจสั่นสั่นอยู่อย่างนั้น แล้วฉันจะต้องค้นให้ลึกแค่ไหนให้ลึกเท่าไรเพื่อจะได้เจอ ความจริงในใจของเธอ
ทำไม ทำไมฉันถึงจำความรู้สึกผูกพันอะไรไม่ได้เลย
ว่าเธอนั้นคิดยังไง ถึงฉันจะปิดบังอำพรางความลับซ่อนเร้นใครใครได้มาแค่ไหน ไม่อาจอำพรางหัวใจ กับเธอคนที่หัวใจ ยินยอมฉันจะต้องค้นให้ลึกแค่ไหนให้ลึกเท่าไร